เทศบาลนครภูเก็ต จัด Big Cleaning Day ตลาดสาธารณะสอง เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ ตลาดสาธารณะสอง ตลาดเกษตร อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายพิเชษฐ์ปานะพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day ตลาดสาธารณะสอง หรือตลาดเกษตร และแผงลอยโต้รุ่ง โดยมีนายสาโรจน์อังคณาพิลาศ นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และกลุ่มผู้ค้าในตลาดเข้าร่วม นายสาโรจน์อังคณาพิลาศ นายกเทศมนตรีนครภูเก็ตกล่าวว่า ตลาดสาธารณะสอง หรือตลาดเกษตร เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตลาดสาธารณะสอง เปิดให้บริการในสองช่วงเวลาคือ เวลา สี่นาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกา และช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา ถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยเทศบาลนครภูเก็ต กำหนดให้ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมพัฒนา และยกระดับมาตรฐานของตลาดสด ให้เป็นตลาดสดน่าซื้อ และเนื่องด้วยจากปัจจุบัน มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ตลาดเกษตร พบผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่ง เทศบาลนครภูเก็ต จึงมีความจำเป็นจะต้องปิดตลาดสาธารณะสอง หรือตลาดเกษตร และแผงลอยโต้รุ่งเป็นจำนวน สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการควบคุมป้องกันโรค ของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ทางนี้เทศบาลนครภูเก็ต จึงกำหนดจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อตามหลักสุขาภิบาล เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อที่จะเปิดให้บริการในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้